ที่เข้าป่าล่าสัตว์ หรือไปเฮ็ดกิจกรรมในป่า บ่อนที่มีผีก๋องก๋อยอาศัยอยู่ เวลานอนต้องนอนเทิงฮ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงจากภัยอันตรายทุกอย่าง ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้แล้ว ก็จะถูกผีก๋องก๋อย ดูดกินเลือดอยู่หัวโป้ตีนอย่างแน่นอน อีกบางความเชื่อ ผีก๋องก๋อยมักจะอาศัยอยู่ในป่าดงดิบ หรือตามถ้ำ ซึ่งจะอยู่ห่างไกลจากบ้านคน บริเวณผีก๋องก๋อยอาศัยอยู่นั้นมักจะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ เพื่อที่จะง่ายต่อการออกหากิน พรานป่าส่วนใหญ่ผู้ที่มีประสบการณ์ในการเดินป่า เวลาพบเจอกับแหล่งน้ำในป่าลึก มักจะบ่ขัดฮ้านอยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำหลายเกินไป